สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคอีกหนึ่งใบนะครับ ต้องบอกว่าใบนี้จริงๆเป็นใบที่ เอาเอามาขายสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ขายจนน่าจะเกือบหมดแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวสักที เพราะว่าผมเห็นว่ามันก็ขายได้ก็เลยยังไม่ได้ ไม่ได้รีบร้อนที่จะทำข้อมูลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีลูกค้านะครับที่ยังสอบถามเข้ามาในเพจว่าช่วยทำรีวิวตัวนี้หน่อยนะครับ อันนี้ผมก็เลยวันนี้ว่างพอดีก็เลยหยิบมาทำรีวิวให้นะครับผมยังไงก็ตัวนี้เป็นตัว Arai Quantic นะครับผมอันนี้เป็นหมวกที่ค่อนข้าง หน้าตาประหลาดนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวแล้วกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กล่อง Arai ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิม ก็แค่เขียนชื่อรุ่นว่า Quantic นะครับผมตัวนี้นะครับผมตัว Quantic เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตาของมันแล้วกันว่ามันหน้าตายังไงนะครับผมในกล่องก็คือไม่มีอะไรมีแค่หมวกนะครับผม Arai Arai ที่บ้านเราจะมีแค่หมวกถุงนะครับมีแล้วก็มีคู่มือที่มีสติ๊กเกอร์ให้แค่นี้เลย ผมตัวถุงนะครับตัวนี้เป็นถุงที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับก็คือยังใช้ถุงที่เป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นผ้าไนลอนนะครับถ้าเป็นตัวท็อปผ้ามันจะนิ่มกว่านิดนึงอย่างตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี เนี่ยผ้ามันจะเป็นออกสีเขียวขี้ม้าอ่อนๆนะครับแล้วก็มีความนุ่มมากกว่า ตัว Arai Quantic เนี่ยนะครับ ให้ดูรูปร่างมันก่อนตัวนี้เป็นสีล้วนจริงๆมันเข้ามาทั้งหมดสอง สองรุ่นนะครับก็คือเป็นรุ่นที่เป็น solid ก็คือสีล้วนนะครับมีสีดำด้านสีขาวสี สีเทาเมทัลลิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีลายที่เป็นกราฟิกชื่อลายว่า Face นะครับตัวนั้นขายดีขายหมดไปแล้วราคาจะอยู่ที่สีล้วน สองหมื่นสามพัน บาทนะครับแล้วก็สีที่เป็นกราฟิกเอ้ยสีล้วน สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็สีที่เป็นกราฟิก สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผมก็เป็นหมวกที่ อยู่ในระดับรองท็อปแล้วกันนะครับผมอันนี้ให้ดูนะครับอ่า ก็ถ้าดูข้างหน้าธรรมดาเนี่ยมันก็คือหมวก Arai ธรรมดาเนี่ยแหละครับ ก็มีความกลมมีความคลาสสิกมีความเป็น Arai นะครับแต่ถ้าไปดูด้านหลังเนี่ยมันมีไอ้นี่โผล่ขึ้นมาครับนี่อันนี้หลายคน อันนี้เรียกว่าสปอยเลอร์นะครับผมก็คือตัวผมเห็นแรกๆมันคือตูดเป็ดอะอ่ะแต่ว่าดูแรกๆก็ไม่สวยนะครับแต่ว่าพอดูไปดูมาเนี่ย พอพอเห็นคนอื่นใช้ไปดูรีวิวต่างประเทศดูอะไรเงี้ยเห็นคนใส่ขี่เนี่ยก็คือยังมีความเป็น Arai แต่ว่ามีใส่เทคโนโลยีมากไปเอ้ยไม่ใช่มีการใส่เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับเพื่อให้มันอ่า เข้ากับยุคเข้าสมัยแต่ว่าทำยังไงให้คงคอนเซปต์ความเป็น Arai ได้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ของ Arai เขาอยากให้คงไว้นะครับก็คือเรื่องของความเป็น Arai นะครับโดยใบนี้นะครับก็คือตัว Arai Quantic เนี่ยใบนี้ สองหมื่น บาทเนี่ย เขา ออกแบบโดยที่ใช้ตั้งบนพื้นฐานที่ว่าหมวกเป็น Sport Touring นะครับ ซึ่งเขาอยากให้หมวกเนี่ยมันมีความสบายเหมือนเดิมใส่สบายนะครับ แต่ว่ามีเรื่องของ aerodynamic ที่ดีขึ้นเนื่องจากที่ว่า Arai เนี่ยเพราะเพราะว่าเขาไปยึดติดกับความเป็น Arai เนี่ยทำให้ เรื่องของ aerodynamic เทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยมันก็สู้อาจจะสู้ได้ได้น้อยกว่านะครับ ตัวนี้ก็คือเขาพยายามใส่ aerodynamic เข้าไป คือ spoiler เนี่ยตามรุ่นพี่ของเขาตัวนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวสปอยเลอร์ของตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี นะครับ ซึ่งพอใส่ไปแล้วเนี่ยเรื่องของ aerodynamic ทำให้หมวกเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับ ไม่มีการดึงถอยหลังลดภาระการทำงานของกล้ามเนื้อเวลาเราขี่นานๆอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยไม่อะไรเงี้ยก็คือตัวนี้จะตอบโจทย์ตรงนั้นมากขึ้นนะครับผม ซึ่งถ้าผมบอกว่าถ้าคุณจะหาหมวกดีๆสักใบหนึ่งเนี่ยจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่คุณอยากจะ เอาไว้เลือกหมวกก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ safety นั่นแหละเป็นอันดับหนึ่งซึ่ง Arai เนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องของ safety สอง เรื่องของความใส่สบาย comfortable นะครับก็คือ Arai เนี่ยก็ขึ้นชื่ออีกกันอีกอีกเหมือนกันนะครับเรื่องของ comfortable คือเป็นหมวกที่ใส่สบายนะครับแล้วก็ใส่ได้นานนะครับอันนี้เป็นหมวกที่ไม่บีบมาก แล้วก็เรื่องของคุณภาพเนี่ย Arai เขาก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าหลายคนที่ไม่รู้จัก Arai เนี่ย Arai เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น มีประวัติอันยาวนาน แล้วก็เป็น Family Business นะครับ ตัว Arai เนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องของ ของ mass production เท่าไหร่ เขาจะทำมือหมวกเนี่ยจะเป็น handmade เกือบทุกใบเลยนะครับ ไม่ใช่เกือบทุกใบ handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทำที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเอาไปผลิตที่จงที่จีนหรือเวียดนามอะไรเงี้ยที่เป็นแบรนด์อื่นเขาทำก็คือผลิตที่ญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ handmade ทุกใบนะครับ แล้วก็เรื่องของ คิว ซี เนี่ยเขา คิว ซี หนึ่งใบเนี่ยนะครับ ใน หนึ่ง ใบนะครับใช้คนถึงห้าคนในการ คิว ซี ก็คือ หนึ่ง ใบเนี่ยผลิตเสร็จปุ๊บมีคนมา คิว ซี ถึง ห้า คนเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่เป็น mass production เป็นสายพานเป็นอะไรเงี้ยตรงนั้นอาจจะแบบ พัน อาจจะหยิบมาสัก ยี่สิบ ใบ สามสิบ ใบเพื่อ test เป็น random test ขึ้นมา แต่ว่า Arai เนี่ยคือ test ทุกใบและ หนึ่ง ใบ ห้า คนนะครับ ก็คือเรื่องของ คิว ซี เนี่ยเท่าที่ผมขายมา เจ็ดแปด ปีเนี่ยก็คือ ตัว Arai เนี่ยแทบไม่มี เคลมกลับมาเลยนะครับ ก็คือน้อยมากอาจจะมีเคสหรือ สอง เคส ซึ่งเขาค่อนข้างเขาเรียกอะไรพิถีพิถันเรื่องนี้มากๆนะครับ ส่วนเรื่องของ safety ต้องบอกเลย Arai เป็นหมวกที่แข็งแข็งที่สุดเลยนะครับ ก็เรื่องของ safety เขามีทั้ง in-house testing นะครับเขามั่นใจว่าของเขาเนี่ยค่อนข้างซีเรียสเรื่องของ safety มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องความแข็งของเปลือกหมวกนะครับ แล้วก็เรื่องของการใส่ใส่สบายนะทำให้ Arai เนี่ยเป็นที่นิยมทั่วโลก หลายคนยังเชื่อมั่นใน Arai นะครับ ใครที่ได้ใช้ Arai ก็ต้องอยากจะมีใบต่อๆไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ Arai Quantic ก็อยากให้พี่ๆ หรือเพื่อนๆเนี่ยลอง test ดูเอาไปใช้เอาไปอะไรซื้อไปใช้ดูนะครับ บอกเลยว่าชอบจริงๆนะ ที่สำคัญของหมวกใบนี้นะครับตอนนี้ใบนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกตอนแรกคือใบนี้เป็นใบแรกนะครับที่ได้มาตรฐาน ECE อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์หก นะครับเป็นใบแรกเลยแต่ว่าจริงๆแล้วคลิปเนี้ยออกมาทีหลังตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี Evo ซึ่งเป็น ไอ โอ เอ็ม ตัวนั้นมันเป็นเคสด่วนจริงๆที่ผมต้องทำรีวิวให้ทันกับตัวการแข่งขัน ไอ โอ เอ็ม ที ที ที่มันออกไปเดือนเมื่อเดือนประมาณพฤษภาหรือมิถุนาเนี่ยซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะ มันต้องรีบทำออกมาก่อนแต่จริงๆแล้วตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี ปัจจุบันก็ยังมีแค่ตัว ไอ โอ เอ็ม ที่ได้ อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์หก ซึ่งจริงๆ Quantic อะออกมาก่อนนะครับได้ อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์หก ก็คือเป็นหมวก Arai ใบแรกที่ผ่านมาตรฐานยุโรปใหม่ที่จะบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมซึ่ง Arai เนี่ยปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ได้หมวกมาตรฐานนี้แล้วก็คือ ในแบรนด์อื่นๆที่เขายังไม่ได้เริ่มทำกันก็คือเป็นแบรนด์ top ๆของโลกเนี่ยที่เขา ผ่านมาตรฐานได้อย่างรวดเร็วก็มีทั้ง Shark Nolan Arai เนี่ยผ่านหมดเรียบร้อยแล้วซึ่งมาตรฐาน ECE อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์หก ต้องบอกเลยเขาเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างเข้มกว่า ศูนย์ห้า ค่อนข้างเยอะนะครับผมเรื่องของการ test เนี่ยจากเดิมเนี่ย ECE อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์ห้า เนี่ยเขา test บนหมวกเนี่ย ห้า จุดเดี๋ยวผมขึ้นชาร์ตไว้ให้ test หกจุด หก จุดนะครับตัว ยี่สิบสอง ศูนย์หก เนี่ยเขา test เพิ่มไปอีก สิบสอง จุดนะครับก็คือหกบวกสิบสอง ก็เป็น สิบแปด จุด และมีการ random ไม่บอกด้วยว่าวันนี้จะ test ตรงจุดไหนนะครับก็คือป้องกันการโกงว่ามีการทำพื้นที่บางจุดให้มันแข็งขึ้นเฉพาะจุดเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือ Arai มั่นใจได้เลยว่าเขาแข็งทั้งใบแน่นอนนะครับผมแล้วก็เรื่องของ อี พี เอส Foam เนี่ยเขาใช้ Multi Density ก็คืออ่าโฟมหนึ่งชิ้นเนี่ยมีความหนาแน่นแต่ละส่วนไม่เท่ากันเพื่อรองรับการซับแรงกระแทกในจุดที่สำคัญจุดที่สำคัญเขาก็จะเพิ่มความหนาแน่นของโฟมให้มันซับแรงกระแทกได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม นอกจากนี้ อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์หก เนี่ยเรื่องของการ test ที่มันจุดเยอะขึ้นเนี่ยเขามีการ test ที่ความเร็วที่แตกต่างกันด้วยไม่ว่าจะเป็น test วิ่งเร็ววิ่งช้าวิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็จากเดิมที่ test ที่ ปล่อยให้หมวกมันตกลงมากระแทกแนวราบก็คือพื้นที่กระแทกเป็นแนวอย่างเงี้ยเป็นแนวราบอย่างเงี้ยตอนนี้มีการ test แบบแนวเฉียงด้วยอย่างงี้อ่ะก็คือกระแทกมาแนวเฉียงเพื่อให้รู้ว่าในชีวิตประจำวันจริงๆเราจะล้มจากรถยังไงเนี่ยมันมีทั้งแนวราบทั้งแนวเฉียงมันต้องผ่านหมดนะครับตัวนี้ อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์หก ผมบอกเลยว่ามันหินทีเดียวซึ่งตัว Arai Quantic ใบนี้ผ่านมามาตรฐานตรงนี้แล้วด้วยนะครับผมซึ่ง นอกจากตัวการผ่าน ECE แล้วตัว Arai เนี่ยเขาจะมี house in-house testing ด้วยเรื่องของ penetrate penetrate ก็คือการเจาะหรืออะไรเงี้ยเขาจะเอาเหล็กแหลมๆนะฮะพุ่งลงมาที่เปลือกหมวกซึ่งตัวนี้ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานการ test ของ ECE แต่ว่า Arai เนี่ยเขาอยาก test ตรงนี้เพื่อให้มั่นใจว่าหมวกของเขาแข็งแรงจริงนะครับเขาต้องบอกเลยว่าหมวกของเขาแข็งแรงจริง มาถึง รูปลักษณ์นะครับอ่ะผมลืมให้ดูอ่ะก็คือตอนแรกให้ดูหมวกก่อน ถ้าดูเผินๆก็คือเหมือน Arai ตัวเก่าแหละ แค่ว่าเรื่องของสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็มีเรื่องของช่องลมที่มันดีขึ้นมานะครับผมอ่ะ ตัววัสดุของหมวก Arai นะครับบอกเลยว่าเขาใช้วัสดุเรียกว่า Super Fiberglass นะครับแต่จริงๆ ชื่อของเขาจริงๆเป็น พี บี อี ซี แอล ซี นะครับตัวนี้ก็คือ Periphery นะครับ belt นะครับก็คือมันจะมี belt ตรงนี้เป็น fiber belt นะครับผมเคยเอาคลิปให้ดูแล้วก็คือ belt ที่มันสมมติเขาเรียกอะไรเสริมแรงตรงนี้ก็คือกรณีที่ตรงนี้มันจะบอบบางหน่อยใช่ไหมเขาก็เสริมเสริมตรงนี้ให้มันแข็งขึ้น ซึ่ง belt ตรงนี้มีความเหนียวและแข็งมากกรณีที่เราเอามาหักงออะไรเงี้ยตัวนี้แทบไม่ขยับเลยนะครับผมไม่มีหักหักหรืองอต้องใช้แรงแบบสุดๆ ถึงจะกว่าจะหักได้ถ้าเทียบกับไฟเบอร์ชนิดอื่นๆนะแล้วก็ตัวนี้ใช้เรซินชนิดพิเศษกับไฟเบอร์หลายๆชั้นนะครับมีมากกว่าประมาณ สิบ ชั้น ผมผมไม่รู้เพราะว่า Arai เขาไม่ได้บอก exactly จำนวนชั้นนะครับ แต่บอกเลยว่าเยอะกว่าแบรนด์อื่นๆ ทั่วๆไปแน่นอนนะครับ ด้วยน้ำหนักเขาบอกว่าหมวกเป็นหมวกที่เบา ถ้าเทียบกับวัสดุที่เขาใส่มาสมมติว่าใส่มา สิบสี่ ชั้น น้ำหนักของหมวกเนี่ยมันก็ต้องหนักประมาณ สอง โลถึง สาม โล แต่ว่าตัวนี้เขาใช้น้ำหนักเพียงไซส์ M นะครับอยู่ที่ พันหกร้อย กรัมนะครับ Arai เนี่ยถ้าไปดูตัวเลขของของหมวกเนี่ยจะบอกเลยว่าถือก็หนักนะครับ แต่ว่าพอใส่ไปแล้วจริงเนี่ย Arai เนี่ยใส่แล้วไม่หนักแล้วก็ใส่สบายไม่บีบหน้าด้วย เนื่องด้วยที่ว่าเขาจัด balance ของหมวกได้ค่อนข้างดีนะครับ น้ำหนักของหมวกเนี่ยมันจะลงที่ center ของหมวกพอดี ซึ่งลงมากับแกนคอทำให้เราเวลาเราหันซ้ายหันขวาเวลาน้ำหนักที่หมวกมันวางตรงๆบนหัวเนี่ยมันไม่รู้สึกว่า หมวกมันเอ็นไปทางซ้ายหรือโน้มไปทางขวาทำให้เกิดการตึงของกล้ามเนื้อ อันนี้เป็น จุดเด่นของ Arai เลยนะครับว่าน้ำหนักของมันอย่าไปดูที่ตัวเลขหรือการถือนะครับดูที่การใส่นะครับแล้วเรื่องของ aerodynamic ที่เขาทำมาได้ดีขึ้นเนี่ยเวลาลมมันตัดมาทำให้มันไม่ต้านจนที่แบบทำให้เรารู้สึกเมื่อยคออะไรเงี้ยอันนี้เป็นจุดเด่นของ Arai อย่างหนึ่งนะครับผมเปลือกหมวกนะครับก็แบ่งเป็นทั้งหมด สาม shelf ตามลักษณะของ Arai ก็คือแบ่งเป็นไซส์ S นะครับหนึ่งเปลือกนะครับ เอ็ม แอล แชร์เปลือกกันแล้วก็ เอ็กซ์ แอล มีทั้งหมด สาม เปลือกทำให้หมวกเนี่ยขนาดพอเหมาะกับตัวสรีระของร่างกาย คนหัวเล็กอย่างผู้หญิงก็จะได้หมวกใบเล็กไป คนหัวไซส์กลางๆอย่าง เอ็ม แอล ก็จะได้หมวกใบไซส์กลางไป คนหัวใหญ่ก็จะได้หมวกที่มัน สมกับสรีระ ไม่ว่าคนตัวใหญ่มาใส่หมวกหัวเล็กๆมันก็คือตลกนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นมาตรฐานที่ทำให้ สมส่วนแล้วก็ใส่แล้วพอดีกับหัวทำให้เกิดการป้องกันที่ดีนะครับ หมวกที่ป้องกันที่ดีมันไม่ควรจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีการเพิ่มฟองน้ำอย่างเดียว มันควรจะมีขนาดของหมวกที่มันเข้าฟิตกับสรีระของหัวของเราคนคนนั้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ Arai เขาทำได้ดีนะครับ จุดเด่นของ Arai นะครับก็คือเรื่องของการเขาเขามีความคิดที่ว่าหมวกเนี่ยมันต้อง safety เนี่ยมันซับแรงกระแทกอย่างเดียวไม่พอ มันต้องซับไว้บางส่วน หรือถ้ามันสามารถสะท้อนแรงออกมาได้เขาเรียกว่าการฉลับนะครับ การฉลับเนี่ยก็คือจุดที่จะทำให้หมวกมันฉลับได้ก็คือหมวกมันต้องแข็งมากๆ อย่างที่ผมบอกเขาใช้ลักษณะของ super fiberglass ที่เป็น combination สูตรเฉพาะของ Arai เนี่ยมันต้องแข็งมากๆจริงๆ แล้วหมวกมันต้องกลมเกลี้ยงอ่ะมันถึงจะกระแทกแล้วมันมีการฉลับถ้าหมวกมันเป็นสันเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่สามารถฉลับได้หรือหมวกมันนิ่มนะครับมีการให้ตัวอะไรค่อนข้างสูงเนี่ยมันก็จะไม่สามารถฉลับได้อ่าเขาเรียกว่าแรงมันก็จะซับลงไปแล้วก็ยุบแล้วก็ส่งต่อไปที่ อี พี เอส โดยตรงนะครับ Arai เขามีลักษณะการ safety สองแบบก็คือซับแรงโดยตรงปั้งปุ๊บนะครับหรือไม่เป็นการที่ว่าโดนเฉียงเฉียงปุ๊บมันก็เกิดการฉลับนะครับตัวนี้ก็ช่วยกระจายแรงทำให้หมวก Arai เนี่ยมี จุดเด่นเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดู insert อันนึงที่เป็นเปลือกหมวก Arai เปล่าๆโดยที่ยังไม่มี อี พี เอส นะเขาให้คนขึ้นไปเหยียบนะครับเห็นไหมขึ้นไปเหยียบ แล้วก็หิ้วบาร์เบลด้วยนะครับด้วยน้ำหนักค่อนข้างเยอะเนี่ยจะเห็นว่าตัว Arai เนี่ยเปลือกหมวกเนี่ยมีการให้ตัวแค่เล็กน้อยแสดงว่าเปลือกหมวกเนี่ยมันค่อนข้างแข็งมากนะครับอย่างที่เคสล่าสุดที่มี ใครนะ นะครับกามินะครับที่ที่เขาขี่ MotoGP แล้วหัวเข้าไปปั่นอยู่ใน ล้อรถนะครับก็คือเปลือกหมวกมันค่อนข้างแข็งทำให้ ตัวหมวกเนี่ยมันกลิ้งแล้วก็ปริ้นออกมาเลยนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยมันมีมากกว่าเคสนี้ก็คือมีการขี่ทับหมวกไปเลยเนี่ยทำให้แต่ว่าตัวศีรษะของผู้แข่งเนี่ยเขายัง ไม่ไม่ประสบอุบัติเหตุอะไรนะครับเพราะว่าเปลือกหมวกของ Arai เนี่ยค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดเด่นหลักๆของ Arai เลยทีเดียวนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องของ Aerodynamic แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ Aerodynamic ก็คือเป็นเป็นแง่งขึ้นมาจริงๆแต่ว่าในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะกระเด็นออกไปทันทีนะครับทำให้หมวก Arai เนี่ยยังคงคอนเซปต์ความเป็นกลมเกลี้ยง อาร์ เจ็ดสิบห้า นะครับเพื่อรักษาเอกลักษณ์ของการ safety ของเขาไว้อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะตัวนี้ก็คือสามารถทำความเร็วได้นะครับแต่ถ้าถามว่าไปเทียบกับตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี แล้วจริงๆตัวนี้ยังไม่ใช่ Racing นะครับเขาบอกว่ามันเทียบกับหมวก Arai รุ่นเก่าๆเนี่ยตัวนี้ช่วยลดภาระกล้ามเนื้อการที่ว่าเราขี่ทางไกลและเหนื่อยตัวนี้เป็น Sport Touring ก็คือเหมาะสำหรับการขี่นานๆแล้วก็เรื่องของการลู่ลมจะดีขึ้นนะครับเรื่องของการระบายอากาศตัวนี้มีช่องลมค่อนข้างเยอะนะครับ Arai เนี่ยเขาจะ detail เรื่องของช่องลมนิดนึงตัวนี้มีช่องลมทั้งหมดข้างบนเนี่ยครับมี สี่ช่องนะครับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็อยู่ใต้เนี่ยจะมีสองรูนะครับตัวนี้เขาบอกว่าขี่ความเร็วแค่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยลมมันจะเข้าตรงนี้อ่ะตอนนี้นี่คือลักษณะของที่มันเปิดอยู่นะครับถ้าเราจะปิดเนี่ย อันนี้เป็น Arai ใบแรกที่มีช่องลมตรงหน้าผากนะครับผมปกติใบอื่นมันจะมีแค่ซ้ายกับขวาด้านบนหรือไม่ก็เป็นด้านบนเลยตอนนี้มันจะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอยากให้คนนะเขาแบบระบายอากาศได้ดีขึ้น Arai ตัวนี้ขี่ที่ความเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะสามารถทำให้มีลมเข้ามาภายในมากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ Arai เขาพยายาม present อยู่นะครับผมซึ่ง position ของการเปิดก็คือเขาให้ขี่เอื่อยๆขี่ในเมืองเนี่ยตัวนี้เปิดอยู่มันจะมีช่องลมอยู่ตรงนี้เห็นไหมอยู่ใต้นี้นะครับข้างในจะมีรูสองรู ปิดอย่างนี้ก็คือเปิดนะครับถ้าดันขึ้นอย่างเงี้ยคือปิดกรณีที่ฝนตกฝนตกแล้วรู้สึกว่ามีน้ำหยดเข้าไปเนี่ยเราก็ปิดให้เรียบร้อยอ่ะปิดปิดคืออย่างนี้ปิดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านบนสามารถ control ตัวนี้เป็นช่องลม เปิดได้สองระดับนะครับ ปิดนะครับ ดันขึ้นหนึ่ง ดันขึ้นสองนะครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีจาก เอฟ วัน นะครับ ก็คือเป็นช่องดักลมที่มันเล็กแต่ว่าดักลมได้ค่อนข้างดี แล้วลมก็จะไปออกด้านหลัง อ่า ด้านหลังตรงนี้ตรงสปอยเลอร์นะครับ อ่า ตรงนี้มันจะมีช่องช่องลมอยู่นี้สามารถเลื่อนได้นะครับ เปิดได้สองระดับเหมือนกัน อยู่ตรงกลางเป็นการปิดนะครับ ถ้าดันไปทางขวาก็จะเปิดได้เยอะขึ้นก็จะมีรูใหญ่ๆเงี้ย Arai นะครับมีการออกแบบอุโมงค์ลมนะครับ ก็คือให้ลมเนี่ยมันเข้าตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็มีตรงหัวคิ้วด้วยสองอัน เห็นไหมตรงนี้จะมีหัวคิ้ว หัวคิ้วเนี่ยมันจะเอาลมดักเข้าไปใต้หมวกนะครับ Arai เนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องอ่าความแข็งของเปลือกมากอย่างที่ผมบอกก็คือเขาจะเจาะรูแค่แค่ตรงนี้หนึ่ง สองนะครับแล้วก็สามนะครับ ตรงนี้แต่ละรูเนี่ยต้องมีระยะขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ว่าทำให้เปลือกที่มันแข็งอยู่เนี่ยไม่มีการทำให้เกิดจุดอ่อนแอนะครับ ก็ถ้ามันใกล้กันเกินไปมันก็จะแตกง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาคิด detail เล็กๆน้อยๆ ซึ่งถ้าเขาอยากให้หมวกที่มี flow ลมเยอะๆ มันต้องมีรูเยอะ อันนี้สามรูแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้รูลมขึ้นไปอีกเขาเลย Arai ทุกใบก็จะเห็นสังเกตว่าเขาจะมีช่องลมตรงหน้าผากนะครับ เพื่อที่มันไม่ได้อยู่บนเปลือกหมวกที่ทำให้หมวกเนี่ยมันมีคุณภาพของความแข็งแรงน้อยลงนะครับเขาก็จะให้ ช่องลมเนี่ยมันไปอยู่ใต้หมวกทีเดียวอ่ะใต้หมวกแทนนะก็คือตรงนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ในนี้มีสองช่องนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกช่องแล้ว แล้วมีปากเป็นเจ็ดนะครับ อ่าปากเนี่ยเขามี ergonomics ในการออกแบบ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นแง่งธรรมดา อันนี้มันจะเป็นแง่งเหมือนพอดีนิ้วเลย เห็นนะพอดีนิ้วก็คือเราสามารถใส่ถุงมือเนี่ยจับปุ๊บ เอามือดันค้างไว้นิดนึง ดันปุ๊บลง สามารถเปิดปิดได้ค่อนข้างง่าย ตรงนี้ก็ใช้คำเปิดปิดเอา อันนี้ก็ใช้เปิดปิดง่ายทีเดียวนะครับผม ช่องลมเข้าทั้งหมด เจ็ด ช่องนะครับ ไปออกด้านหลังทั้งหมดเอ่อหกช่อง อ่า ซึ่งตรงนี้มี สอง ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ นะครับ แล้วก็ใต้นี้ ห้า หก เจ็ด นะครับ จริงๆมันอยู่แถวๆนี้แต่ว่าด้วยด้วยเดี๋ยวดูกราฟิกแล้วกันว่ามันจะมีบอกว่าออกเท่าไหร่ ก็คือเรื่องของการพาความร้อนความชื้นเข้าไปเนี่ย เอ้ย การพาลมเย็นเนี่ยไปเอาความร้อนความชื้นออกทางด้านหลังเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี ใครที่เคยใส่ Arai จะรู้เลยว่า Arai เป็นหมวกที่ระบายอากาศใส่แล้วค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็ทำให้ไม่รู้สึกร้อนหงร้อนหัวอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นหมวกที่เก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เขาจะมีโฟม ไม่รู้เห็นไหมมันจะมีโฟมใต้นี้นิดนึงเพื่อซับแรงมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆอ่ะถึงแม้ว่ารูมันจะดูไม่ได้แบบเทคโนโลยีจ๋านะแต่เขามีการใส่โฟมเข้าไปเป็นฟิลเตอร์เพื่อให้ลมที่ออกเนี่ยมันไม่ได้มีเสียงอะไรออกมานะครับทำให้หมวกเงียบขึ้นนะครับแต่ว่าหมวกที่เงียบจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยจริงๆหมวกใบนี้มันอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดังไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าเขาหลายคนเอาใส่ไปใส่แล้วบอกว่าเอ้ยทำไมหมวกมันดังกว่าที่บอกว่าเงียบอย่างเงี้ยจริงๆมันอยู่ที่ท่านั่งอยู่ที่รถของคุณด้วยถ้ารถของคุณเป็น naked แล้วมันหอบลมเข้ามาเยอะๆขนาดนั้นยังไงมันก็เสียงดังนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานอีกทีเดียวแต่ว่าถ้าเทียบกับมาตรฐานหมวกที่ อื่นๆมันก็จะเงียบกว่าอ่ะซึ่งเป็นหมวกที่ดี ต่อมานะครับเรื่องของนวมภายในนะครับ ตัวภายในตัวนี้จะแตกต่างจากตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี จะเป็นลักษณะของผ้าสักหลาดนะครับ ผ้านิ่มๆอ่ะดูมีความนิ่มนะครับ contour เทียบกับตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี เนี่ยตัวนั้นมันจะเป็นหมวกแบบอ่า เป็นนวมแบบสปอร์ตนะครับ ก็คือเรื่องของการ ระบายเหงื่ออะไรต่างๆ มันจะดูแข็งจับหน้ามากกว่า แล้วก็ความหนาแน่นนะครับ มันตอนนั้นจะหนากว่าเพื่อที่จะให้เรารู้สึกเหมือนขี่ความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะบีบหน้าได้พอดีนะครับ แต่ว่าด้วย Arai เนี่ยเขาจะมีการออกแบบของนวมเนี่ยเขาเรียกว่า face facial contour นะครับ ก็คือลักษณะเหมือนเขาโอบโอบด้วยแก้มอย่างนี้นะครับ โดยที่นวมเนี่ยมันจะตัดแบบ สาม ดี พอดีกับแก้ม โดยที่มันจะไม่ไม่ไม่กดหน้าจนเกินไปนะครับผมยกเว้นพวกนักแข่งจริงๆเนี่ยเขาจะใส่ให้แน่นกว่าเดิมอีกนะครับ โดยที่แบบบางทีเขาจะเพิ่มไซส์ของแก้มเพื่อให้มันหนาให้มันกระชับเพราะว่าเขาขี่ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย อันนี้แต่สำหรับเราเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นเราอาจจะขี่แค่ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้า อะไรเงี้ย ซึ่งการที่ Arai ออกแบบเนี่ยมันทำมาให้ใส่สบายนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ใส่เลยนะครับเขาบอกว่าไม่ต้อง break in ก็คือ หลายคนก็คือการ break in ก็คือใส่ให้มันยุบให้มันเข้ากับหน้าทีเดียว แต่ว่า Arai เนี่ยเขาบอกว่าใส่ไปแล้วจะรู้สึกว่าชอบเลย โดยที่หลายคนที่เข้ามาที่ร้านมาลองเนี่ยหมวก Arai เขาจะรู้สึกว่าใส่แล้วแบบเออใช่เลยเนี่ยแหละหมวกเนี้ยสบายนะครับ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นผมบอกว่าผมก็จะบอกว่าแรกๆมันก็จะแน่นอย่างเงี้ยพี่ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายตามรูปหน้าอีกทีหนึ่งอันเนี้ยอันนั้นอันคือการ break in ซึ่ง Arai เนี่ยเขาบอกว่าใส่ไปเลยจะรู้สึกสบายเลยโดยที่ไม่ต้อง break in อันนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Arai นะครับผมตัวนี้นวมภายในนะครับรองรับการใส่แว่นสายตาเรียบร้อยมีรองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับผมแล้วก็ตัวนวมเนี่ยจริงๆใต้ข้างใต้เนี่ยมันจะมี ช่องกระเป๋านะครับเอาไว้เก็บสายบลูทูธด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับก็เวลากรณีที่เราติดตั้งบลูทูธแล้วมันจะมีสายระยงระยางบางคนก็ไปเก็บใต้หัวอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าตรงนี้มันจะมีทำช่องมาให้นิดนึงนะครับให้ใส่ได้อันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ทางญี่ปุ่นเขาคิดขึ้นมาให้นะครับตัวนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัว Sport Touring นะครับแต่ว่าด้วยนวมที่มันเป็นแบบเดียวกับตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี มันก็จะมีตัว Emergency Pull นะครับสามารถปลดนวมได้เหมือนกันแม้ว่าหมวกมันจะใส่สบายถอดง่ายอยู่แล้วแต่เขาก็ใส่มาให้นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลองสวมใส่ดูแล้วกันนะครับว่า Arai Quantic เนี่ยมันใส่สบายอย่างที่เขาว่ากันจริงไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใส่เดี๋ยวผมขอใส่โม่งก่อนแล้วกันนะครับ การรัดคางตัวนี้เป็นแบบ ดี ดี Ring นะครับผมก็ปกติของ Arai Arai ไม่มี clip lock นะครับเป็น ดี ดี Ring ทั้งหมดนะครับผม ส่วนผมหัวไซส์ M ห้าสิบเจ็ด ก็ใส่ไซส์ M ปกตินะครับผม อ่ะ เห็นไหมตอนใส่เนี่ยรู้สึกแบบดึงลงมาปึ๊บไม่มีเหมือนแบบมานั่งยัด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 แล้วค่อยดึงลงปกติผมใส่ถ้าเป็นหมวกที่มันแน่นมากเนี่ย ผมจะต้องเหมือนยัดอะไรนิดนึงแล้วก็ต้องกดกดหัวทำให้มันเข้าหน้าเนี่ย อันนี้พอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันเข้าเลยเรียกว่าสบายเลยแล้วกันนะครับ ใส่แว่นก็ใส่ง่ายนะครับปกตินะครับผมอ่า เห็นไหมเสียบเข้าไปง่ายเลยลื่นๆมันจะเว้าช่วงนี้ไว้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ผมจะไม่ได้รัดคางแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอจัดโม่งนิดนึงเพราะว่า โม่งตะกี้ใส่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า ก็คร่าวๆนะครับ feeling ที่ใส่นะครับก็รู้สึกเหมือนหมวก Arai ทั่วไปนั่นแหละแล้วก็ นวมเนี่ยด้วยด้วย touching ของพื้นผิวของนวมเนี่ยมันจะไปทางพวกโปรไฟล์ V นะครับก็จะมีความนุ่มมีความ หลายๆอย่างที่มันรู้สึกว่าใส่เหมาะสำหรับชีวิตประจำวันเหมาะสำหรับเดินทางไกลนะครับอันนี้เมื่อคลิปที่แล้วเราเพิ่งคุยกันถึงเรื่องตัว Spartan อาร์ เอส Carbon ตัวนั้นก็เหมือนกันนะครับเป็นนวมนิ่มนะครับเหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ Arai ก็เหมือนกันนะครับเป็นสาย sport touring อ่ะก็คือไม่ได้ racing จ๋าแต่ว่าทำ ออกแบบมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้มัน ขี่แล้วไม่ต้านลมจนเกินไปแล้วก็มีเรื่องของการระบายอากาศที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็ใส่สบายแล้วก็ได้ความ safety แข็งแบบ Arai นะครับได้ อาร์ ยี่สิบสอง ศูนย์ หก มาตรฐานใหม่ของยุโรปที่จะบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นหมวกที่จบนะครับใบหนึ่งนะเลยถ้าใครชอบลายสีดำตัวนี้ผมถือว่า ไม่แพง สองหมื่น นะครับแล้วก็ถ้าเป็นลายกราฟิกก็ สองหมื่นสามพัน นะครับยังอยู่ใน range ที่โอเคเพราะว่าในปีหน้าเนี่ยในในสิ้นปีนี้ทาง Arai อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วี ตัวท็อปเนี่ยลายนักแข่งต่างๆเนี่ยจะราคาขึ้นไปประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับก็ ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างนะครับก็ทำให้ราคาสูงขึ้นซึ่งหมวกจริงๆเราก็ถ้าใช้แค่นี้เราก็ใช้หมวกที่รอง top ลงมาหน่อยให้มันเหมาะกับการใช้งานของเราผมก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวผมลองหมุนให้ดู ดูตรงๆเนี่ยคือมีความเป็น Arai หมดเลยนะครับก็คือหมวกยังดูดุดันนะครับ มีตรงนี้ที่ดูแปลกขึ้นนิดนึงนะครับแต่ผมว่ามันก็เฟี้ยวดีด้านหลังสปอยเลอร์ก็มันดูกลมกลืนนะแรกๆอาจจะดูแปลกๆแต่พอ เห็นหลายๆคนใส่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบยาวจนเหมือนพวก Shark Speed ไอเรียกอะไรนะ เอส อาร์ Pro จี พี หรือเป็นพวก เอ จี วี Pista อะไรเงี้ยผมถือว่ามันกลมกลืนอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นลายกราฟิกก็จะดูสวยเลยดูสปอร์ตเลยทีเดียวอ่ะใส่สบายนะครับผมสามารถพูดคุยได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็กระชับด้วยนะครับผมเรื่องของน้ำหนักที่บอกว่ามัน หนึ่งพันหกร้อย กรัมผมคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาถือว่าหมวกที่มันทำ balance ได้ค่อนข้างดีใส่สบายใช้ได้ชีวิตประจำวันได้ดีทีเดียว ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ดีเห็นไหมถอดง่ายเลยนะครับผม ก็ถือว่าตอนแรกกะว่าจะมาพูดนิดเดียวนะครับ พูดไปพูดมาก็ ยี่สิบ กว่านาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็ สรุปนะครับตัว Arai นะครับ ตัว Quantic ก็เป็นหมวกที่ใช้งาน ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็เอาไปออกทริปนะครับ เหมาะสำหรับการใช้ขี่อะไรยาวๆนะครับ หมวกใส่แล้วไม่รู้สึกร้อนนะครับ มีการระบายอากาศที่ความเร็ว ไม่สูงค่อนข้างดีนะครับ และเครื่องของ Aerodynamic ช่วยลดภาระของกล้ามเนื้อหรือการ ขี่แล้วเหนื่อยเนี่ยได้ได้ได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆเลยนะครับ ก็เป็น หนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ราคา สองหมื่น บาทสำหรับสีล้วนนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ BKK Speed ได้ทุกสาขานะ ตอนนี้ยังมีตัวไซส์ M L เอ็กซ์ แอล อยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็ในอนาคตจะมีลายอื่นๆเข้ามาเพิ่มไหมเดี๋ยวเราลองติดต่อกันที่เพจแล้วกัน ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ